มีคนสงสัยว่าจะทำยังไงถึงจะสามารถปล่อยวางนะคะ ได้ทำให้ใจเบาๆได้อย่างเงี้ย แม่อาร์ตว่ามีหลายวิธีเช่นเดียวกันวิธีทำให้ใจเบาๆได้ทันที ทำได้ทันทีก็คือหลังจากที่เรารู้สึกว่าจิตเรามันมีความขุ่นมัวนะคะเรามีความรู้สึกไม่สบายอกไม่สบายใจเนี่ย ให้พยายามละทิ้งปัญหาที่ไม่สบายอกไม่สบายใจเนี่ยอยู่กับกายให้มาก อยู่กับสมาธินะคะนั่งรู้ลมหายใจก็ได้หรือที่เขาเรียกสมถะนั่นเองถ้าเราเจริญสมถะสมาธิรู้ลมหายใจเข้าออกนะคะ ความเบามันจะมาเองนะคะความคิดนึกที่ฟุ้งซ่านเนี่ยมันจะสงบลงแรกๆอาจจะยากหน่อยแต่ทำไปเรื่อยๆนะคะความสงบก็จะเข้ามาอยู่กับลมหายใจไปเรื่อยๆความสงบชั่วคราวจะบังเกิดขึ้นซึ่ง เวลาเราทำสมถะเนี่ยราคะจะลดลงหรือราคะจะดับไปนั่นเองอันนี้จะทำให้เราเบาสบายได้ในช่วงเวลานั้นๆ แล้ว วิธีที่จะเบาสบายได้อีกอย่างหนึ่งก็คือการใคร่ครวญธรรมนะคะสาธยายธรรมก็ได้นะคะสาธยายธรรมก็คือการท่องจำพระสูตรหรือว่าใคร่ครวญธรรมธรรมะนะคะที่พระพุทธเจ้าได้สอนในบทไหนที่เราชอบอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราเข้าถึงเนื้อธรรมตรงนั้นได้ก็จะทำให้เราแทงตลอดได้ด้วย แล้วก็ถ้าเคล็ดลับของแม่อาร์ตจะใช้ตัวสัมมาทิฏฐิเบื้องต้นนะคะข้อแรกเลยว่า ขันธ์ห้าไม่ใช่เราพอเราเข้าใจว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เราในแค่กระบวนการความคิดก่อนเนี่ยก็ได้ไม่เป็นไรพอเราเข้าใจแบบนั้นไปปุ๊บเนี่ยเวลาอะไรที่มันเกิดมาทำให้เรารู้สึกหนักอึ้งยังแก้ปัญหาไม่ได้แม่อาร์ตก็จะมองว่าเอ้ย จะไปเครียดคัดอะไรมากมายเพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรานี่นะเรา100 ปีแล้วก็ไม่เกิน100 ปีแล้วก็ไม่อยู่ตรงนี้แล้วอย่างเงี้ยค่ะพอเราเข้าใจสมาธิเบื้องต้นได้ความทุกข์มันก็จะเบาลงไปอัตโนมัติได้ด้วยส่วนถ้าหากใครอยากเจอความเบาที่ถาวรนะคะความเบาที่ถาวร มีอยู่อย่างเดียวก็คือการ เข้าสู่สภาวะเดิมก็คือสภาวะอสังขตธาตุ กลับคืนของสมมุติกลับคืนของยึดมั่นถือมั่นให้อยู่ในภาวะสังขตธาตุเนี่ยให้ปล่อยวางตรงนี้ออกไป ทิ้งขันธ์ห้านั่นเองทิ้งสมมุติบัญญัตินั่นเองทิ้งตัวกูของกูทิ้งตัวเราของเราตัวตนของเราทิ้งมานะตัวตนออกไปได้ เมื่อนั้นแหละค่ะเราจะเจอความสุขที่แท้จริงนะคะซึ่งเป็นความเบาที่แท้จริงหรือที่เรียกว่าปรมานุตตรสุญญตานะคะความว่างว่างจากสมาธิยังไม่ใช่สภาวะเดิมไม่ใช่วิมุตติหลุดพ้นนะคะ ว่างจากสมาธิว่างจากการที่ในระหว่างที่เราเดินมรรค หากใครอยู่ในสมาธินะคะในขั้นที่เป็นอรูปหรือรูปก็ตามเนี่ยในชีวิตได้เนี่ยจะเห็นความเบาที่เป็นความว่าง อันนั้นน่ะยังไม่ใช่วิมุตติหลุดพ้นความเบาจริงๆเนี่ยจะเป็นความเบาที่เป็นลักษณะของ การมองสรรพสิ่งเนี่ยเป็น เป็นหนึ่งเดียวกันไม่มีการเปรียบเทียบไม่มีการเปรียบเทียบเป็นคู่คู่นะคะไม่มี สวยกว่า ขี้เหร่นะคะไม่มีสูงต่ำดำขาวไม่มีเขียวเหลืองแดงนะคะทุกอย่างสรรพสิ่งคือหนึ่งเดียวกันวันนี้วิวแม่อาร์ตเป็นต้นไม้ นะคะก็คือเวลาแม่อาร์ตผัสสะไปที่ต้นไม้มันจะไม่มีว่าต้นไม้ ต้นนี้ใหญ่จังต้นนี้เขียวจัง ปลูกมานานหรือยังจะไม่มีการไปพิจารณานะคะว่า ไม่มีการปรุงแต่งต่อนั่นเองการความรู้สึกตัวการมองเห็นสรรพสิ่งภายใต้การไม่ปรุงแต่งเนี่ยคือการแค่เห็นก็คือแค่เห็น นะคะรู้นะคะว่าเป็นต้นไม้ นะคะรู้ว่าเนี่ยคือต้นไม้รู้ว่าเขียวแหละแต่ว่าไม่ได้มีบอกว่าสวยไม่สวยนะคะเข้าใจสรรพสิ่งมันจะเป็นลักษณะที่เป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ อันนี้อาจจะยากหน่อยแต่ว่าเป็นภาวะที่พอเราไม่มีตัวตนนะคะไม่มีตัวกูของกูไม่มีเปรียบเทียบอะไรต่างๆเนี่ยมองทุกอย่างเนี่ย เป็นเช่นนั้นเองได้เมื่อไหร่เนี่ยความสุขที่แท้จริงจะมาเพราะว่ามันไม่มีตัวนะคะความสุขจากการไม่มีตัวนั่นเองอันนี้จะเป็นความสุขที่แท้จริงที่แม่อาร์ตมองว่าทุกคนสามารถทำได้เพื่อทำได้โดยการปล่อยวางความพอใจฉันทะราคะนันทิตัณหา ที่อยู่ในตัวเราเนี่ยแหละค่ะออกไปนะคะแล้วจะกลับสู่สภาวะเดิมก็คืออสังขตธาตุนั่นเอง ไอ้ตัวเนี้ย ทางแห่งความหมดจดสำหรับการเดินมรรคเพื่อให้ได้ตรงนี้ตถาคตตัดไว้หมดแล้วนะคะไปเดินตามได้เลยทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญานะคะการเจริญสมถะวิปัสสนาการทำอานาปานสติหรือว่าการทำสติปัฏฐาน4การเดินตามมรรค8การพิจารณาที่สำคัญที่เด็ดขาดมากที่สุดสำหรับแม่อาร์ตใช้เดินมรรคก็คือ การพิจารณาเห็นเกิดดับ นะคะในสิ่งที่ไม่เที่ยงทั้งหลายในโลกทุกอย่าง เราไปใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เราสามารถเห็นเกิดเห็นดับในชีวิตประจำวันแล้วได้เลยที่เคยหิวเมื่อกิน กินอิ่มก็ดับได้เคยชอบเสื้อตัวนี้พอใส่ไปแล้วสัก 2-3 ครั้งก็เริ่มเบื่อก็ดับได้ความชอบก็หายไปนะคะหรือว่าใช้รถคันนี้ก็สามารถเห็นว่ารถไม่ได้ใหม่ตลอดนะมีรอยขูดข่วนขีดข่วนเมื่อไหร่เนี่ยรถก็เสื่อมได้ดับได้ต้นไม้นะคะที่เคยสวยงามเขียวชอุ่มนะคะวันหนึ่งก็ต้องตายไป นะคะเสาไฟฟ้าที่เคยแข็งแรงนะคะอยู่ไปผ่านวันเวลาไปก็สามารถ แตกดับไปได้อันนี้แหละค่ะคือการเห็นเกิดดับนะคะสามารถพิจารณาได้เลยถ้าชอบใคร่ครวญก็ดูแบบนี้ได้เลยก็จะเห็นความไม่เที่ยงเห็นอนิจจังแล้วความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดความยึดมั่นถือมั่นที่เรามีต่อสิ่งที่มันแตกมันทำลายได้เนี่ยมันจะลดลงนะคะแม้กระทั่งตัวเราของเราเราก็พิจารณาเรื่อยๆว่าเอ๊ะทำไมจิตเรามัน มันไม่เป็นมันไม่เวลามันดีมันไม่ดีตลอด หรือว่าเวลามันแย่มันก็ไม่ได้แย่ตลอดทำไมมันเป็นแบบนั้น ทำไมเราพยายามให้มันไปอยู่ที่สุขให้นานๆมันก็ไม่ได้นานอย่างที่เราคิดสักพักมันก็เปลี่ยนไปแปรเปลี่ยนไป นะคะหรือว่าเราชอบอะไรมากๆเราไปอยู่ในเหตุการณ์ที่มีความสุขมากอย่างพวกแม่อาร์ต ทีมทำงานของแม่อาร์ตเคยไป สมมติเขาใหญ่อย่างนี้ค่ะชอบมากบรรยากาศตรงนั้น มีความสุขมากนะเวลานั้นแต่พอเรากลับมากรุงเทพเมื่อไหร่เราพยายาม จะทำตัวเองเนี่ยให้มีความสุขเหมือนที่อยู่เขาใหญ่ปรากฏว่ามันไม่ได้สุข แบบนั้นได้ตลอดอย่างเงี้ยค่ะพอพี่นายเห็นแบบนี้มันจะจางคลายความยึดมั่นถือมั่นได้นะคะเห็นสัจจะความจริงนี่แหละค่ะว่ามันโอ้โหมันไม่ได้สุขได้ตลอดมันก็ไม่ได้ทุกข์ได้ตลอดอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจตรงนี้เมื่อไหร่ไม่ว่าเหตุการณ์จะดีหรือไม่ดี จะสุขหรือทุกข์ก็ตามเนี่ยมันจะไม่ทำให้เรารู้สึกว่ามัน หวือหวาหรือเครียดคัดกับเหตุการณ์นั้นๆเราจะพยายามวางใจเราให้เป็นกลางๆนะคะวางใจเราให้อยู่กับ ตัวเบกขานั่นเองให้อยู่นิ่งๆหลายคนอาจจะมีความรู้สึกว่า ความรู้สึกเหวี่ยงมากๆเช่นเหมือนเราไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์หรือว่าการไปเที่ยวทะเลการไปเที่ยวภูเขาการมีความสุขสนุกสนานในการคุยกันเนี่ยมันเป็นความสุขจริงๆแต่ถ้าหากใครนะคะเห็นภาวะที่ละเอียดไปกว่านั้นก็คือภาวะที่อยู่นิ่งๆนะคะสุขก็ไม่ต้องสุขแรงทุกข์ก็ไม่ต้อง ทุกข์แรงอยู่ตรงกลางๆได้เนี่ยก็จะเห็นเลยว่าโอ้จริงๆแล้วความสุขที่แท้จริงที่จะละเอียดปานีมากกว่านั้นมีอยู่ อย่างเงี้ยค่ะ ลองทำดูนะคะลองเชื่อคำสอนพระพุทธเจ้าดูสักครั้งว่าท่านสอนไม่ผิดนะคะ ลองทำแบบนี้ดูแล้วก็จะเจอสุขแท้อย่างน้อยระหว่างทางเนี่ยเรายังเห็นสุขที่ปานีตขึ้นละเอียดขึ้นแล้วก็จะได้มีกำลังใจในการที่จะเดินมรรคนะคะ มรรควิธีมีหลายแบบค่ะครูบาอาจารย์ในปัจจุบันที่แม่อาร์ตลองไปเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยแม่อาร์ตก็เห็นเยอะแยะมากมายนะคะ ถนัดแบบไหนเดินมรรคแบบไหนถ้าคลายความทุกข์ตัวเองได้สามารถ ปล่อยวางความยึดมั่นฉันทะราคะนันทิตัณหา ต่างๆความอุปทานในขันธ์ห้าในอุปทานในสิ่งของต่างๆมันลดลงได้เนี่ยก็ถือว่ามรรควิธีนั้นเนี่ยเกิดประโยชน์สูงสุดกับพวกเราแล้วนะคะสามารถไปเดินตามได้นะคะแต่อย่างไรก็แล้วแต่แม่อาร์ตอยากจะฝากคำสอนพระพุทธเจ้านะคะซึ่งเป็นมรรควิธีที่ถูกต้องนะคะแล้วก็ ถ้าไม่สำคัญพระพุทธเจ้าคงไม่บัญญัตินะคะตัวพระสูตรหรือ เนื้อหาของพระสูตรต่างๆด้วยความละเอียดแยบคายของท่านเนี่ยออกมาเพื่อเป็นคำสอนให้พวกเราได้จดบันทึกได้หรือได้ทำข้อมูลไว้ได้ทำการ สังคายนาหรืออะไรต่างๆไว้เพื่อให้พวกเราได้เรียนรู้นะคะให้เป็นแนวทางสำหรับลูกหลานของพวกเราในอนาคตจะได้มีข้อมูลในการที่จะเป็นแบบแผนในการดำเนินชีวิตของพวกเราได้ในอนาคตอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็มีความจำเป็นนะคะในส่วนของพระสูตรค่ะ โอเค